สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการหาโดเมนและเรนจ์นะคะ ซึ่งเป็นปัญหาแบบที่แบบถือว่ายิ่งใหญ่มากๆอะสำหรับคนที่เรียนม.ปลายนะคะว่าเฮ้ยการหาโดเมนกับเรนจ์จะหายังไงทำไมถึงมีหลายรูปแบบจังทำไมถึงแบบอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันต้องทำยังไงทำไมอันนี้ทำอย่างนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มต้น episode หนึ่งของช่องของเราเลยค่ะ ก็จะมาเรื่องเอ่อเรียนเรื่องการหาโดเมนและเรนจ์นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ เราต้องมารู้ก่อนว่าโดเมนกับเรนจ์คืออะไรอ่าโดเมนกับเรนจ์คืออะไรนะคะ สมมุติเลยค่ะ สมมติว่าเรามีสมการอยู่สมการหนึ่งเช่น y เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ ส่วน x บวกสองอ่ะประมาณนี้นะคะ เราจะดูว่าโดเมนกับเรนจ์ของอันนี้คืออะไร แล้วดูไปทำไมใช่ไหมคะอ่ะโดเมนนะคะ ก็คือการหาค่าความเป็นไปได้ของค่า x ว่า x เนี่ยในสมการเนี้ย x มันสามารถเป็นอะไร หรือไม่สามารถเป็นอะไรได้บ้าง ส่วน range เนี่ยนะคะ ก็คือการหาค่า y เพื่อที่จะดูว่า y สามารถเป็นอะไร หรือไม่สามารถเป็นอะไรได้บ้างนั่นเอง เอ๊ะ แล้ว x กับ y มันมีสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ด้วยเหรอ อ่ะ อาจจะเกิดคำถามใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มันมีสิ่งที่มันไม่สามารถเป็นไปได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ อย่างกรณีของสมการนี้เลยนะคะ ทุกคนดูค่า x ค่ะ ดูที่ค่า x ก่อนนะ เออ ถามว่า x เนี่ย สามารถเป็นลบสองได้หรือไม่ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะ ทุกคนลองแทนลบสองลงไปนะคะ ลองแทนลบสองลงไป ข้างล่างตรงนี้เนี่ย จะกลายเป็นลบสองบวกสอง ซึ่งลบสองบวกสองมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย ลบสองแล้วก็บวกสองนะคะ มีค่าเท่ากับศูนย์ ใช่ค่ะ ศูนย์ ซึ่งตัวส่วนเนี่ย มันไม่สามารถเป็นศูนย์ได้นะคะทุกคน มันไม่สามารถเป็นศูนย์ได้ เช่น ห้าส่วนศูนย์ ห้าส่วนศูนย์ รู้ไหมคะว่ามีค่าเท่าไหร่ ไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวส่วนเนี่ยไม่สามารถเป็นศูนย์ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่า x ไม่สามารถเป็นลบสองได้ค่ะ ตืดตืดเป็นลบสองไม่ได้เลย เนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ว่า x กับ y เนี่ยจะสามารถเป็นจำนวนได้ทุกจำนวนในโลกใบนี้ ไม่ใช่ x กับ y มีค่าที่สามารถเป็นไปได้และค่าที่ไม่สามารถเป็นไปได้อยู่ด้วย เขาก็เลยมีการเรียนเนื้อหานี้ขึ้นมาค่ะ คือการหาโดเมนและเรนจ์อ่า นะคะ อี พี แรกเราก็จะพูดถึงเรื่องการหาเรื่องความหมายของการหาโดเมนและเรนจ์แล้วว่าคืออะไร อ่ะ ถ้าพอมองภาพออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรูปแบบของสมการรูปแบบแรกเลยดีกว่าในการหาโดเมนและเรนจ์ค่ะ อ่ะ เริ่มต้นที่โจทย์ข้อแรกเลยนะคะ จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์อันนี้เลย อ่ะ ทุกคนจะเห็นว่าสิ่งที่เขียนมา what is this นะคะ มันอ่านว่า R เท่ากับเซตของ x กับ y โดยที่ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับ เก้า เดี๋ยวเราจะโฟกัสแล้วก็สนใจแค่ตรงนี้พอนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าเราจะหาโดเมนและเรนจ์ของสมการสมการนี้นี่เองเริ่มเราจะมาเริ่มจากการหาโดเมนก่อนเลยนะคะ เราจะดูว่าโดเมน โดเมนเนี่ยคือค่าความเป็นไปได้ของของตัว x นั่นเองนะคะ โดเมนคือค่าความเป็นไปได้ของ x ว่า x เนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง หรือ x ไม่สามารถเป็นอะไรได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดรูปนะคะ จัดรูปให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอมของ x นั่นเอง คือเอาไอ้เจ้า x เนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวกันของสมการแล้วฝั่งหนึ่งอ่ะเป็น y ไปเลย แยกฝั่งกันนะคะ แยกฝั่งกันให้ฝั่งหนึ่งเป็น y แค่ตัวเดียว แล้วก็ฝั่งหนึ่งมีแต่ x ตอนนี้เนี่ยสมการที่เขาให้เรามาเนี่ยคือ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับ เก้า ถูกไหมเอ่ย สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับ เก้า อ่ะ จะมาเริ่มจัดรูปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดรูปพร้อมกันเลย เราอยากให้ y อยู่แค่ฝั่งเดียวของมันตัวเดียวโดดๆแบบนี้ เราก็จะคง y เอาไว้ก่อนนะคะ ก็จะค่อยๆย้ายตัวที่ไกล y มากที่สุดก็คือ สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ สอง วาย เหมือนเดิม ย้ายลบ สี่ เอ็กซ์ มา ย้าย สี่ เอ็กซ์ มานะคะ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยมันบวกอยู่ดูเครื่องหมายข้างหน้า พอย้ายมามันก็กลายเป็น เก้า ลบ สี่ เอ็กซ์ อ่า ใกล้ความจริงนะคะ ทีนี้จะให้ y อยู่แค่ตัวเดียว เราก็ต้องย้ายลบสองมา ย้ายลบสองมาบวกใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะ ลบสองตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่คูณอยู่กับ y เพราะฉะนั้นเวลาจะย้ายมานะคะ จะต้องย้ายมาหารนั่นเองค่ะ โดยเอามาทั้งไอ้ลบนั่นแหละ กลายเป็น เก้า ลบ สี่ เอ็กซ์ ส่วนด้วยลบสองนั่นเองค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็จัดรูปเขาเนี่ยให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอม x แล้ว นี่ทุกคนเห็นภาพแล้วยัง ก็คือฝั่งหนึ่งเป็น y ตัวเดียว แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเทอมของ x นะคะ ก็คือเป็นรูปร่างที่มี x ผสมอยู่ข้างในนั่นเอง ทีนี้เราค่อยมาเริ่มพิจารณากันค่ะ ดูสิคะว่า x เนี่ยสามารถเป็นอะไรหรือไม่สามารถเป็นอะไรได้บ้าง ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ข้าวฟ่างจะให้เครื่องมือในการหาโดเมนและเรนจ์ไปเพิ่มเติมนะคะ เครื่องมือในการหาข้อที่หนึ่ง ถ้ามีสี่เหลี่ยมหารด้วยสามเหลี่ยม ตัวสามเหลี่ยมต้องไม่เท่ากับศูนย์ อ่า ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ข้อสอง ถ้ามีสี่เหลี่ยมเท่ากับ root x ตัว x ในนี้เป็นอะไรก็ได้ถูกไหม ไม่ถูก ตัว x ตัวนี้ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือติดลบไม่ได้ รวมถึงตัวสี่เหลี่ยมที่เป็นผลผลิตของ root เวลาถอดออกมาแล้วก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ถ้ามีสี่เหลี่ยมเท่ากับ absolute ของสามเหลี่ยม ภายใน absolute เนี่ยจะสามารถเป็นอะไรก็ได้ แต่ตัวสี่เหลี่ยมจะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่คือเรื่องของกำลังสองนะคะ ถ้ามีสี่เหลี่ยมกำลังสองเท่ากับสามเหลี่ยม ตัวสี่เหลี่ยมเนี้ยเป็นอะไรก็ได้ มันอยู่ข้างในมันเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ แต่หลังจากที่มันกำลังสองออกมาแล้วผลของมันเนี่ยจะต้องเป็นบวกเท่านั้น ก็คือสามเหลี่ยมต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง พวกนี้เนี่ยก็คือเครื่องมือของเรานะคะ เศษส่วนส่วนห้ามเป็นศูนย์ รูทเนี่ยผลลัพธ์ของรูทต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ และในรูทต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย absolute ข้างใน absolute เป็นอะไรก็ได้ แต่ผลของ absolute ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ ยกกำลังสองนะคะ แค่ใต้กำลังสองเป็นอะไรก็ได้ แต่หลังจากกำลังสองแล้วต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นดูสิคะว่าสมการของเราอันเนี้ย y เท่ากับเก้าลบ สี่ x ส่วนสองลบส่วนลบสองเนี่ย x ไม่สามารถเป็นอะไรได้บ้าง ไม่มี x สามารถเป็นได้ทุกอย่างเลย เพราะว่า x ไม่ได้เป็นตัวส่วนใช่ไหมคะ x อยู่ข้างบน x ไม่ได้ติด root x ไม่ได้เป็นผลผลิตของ absolute x ไม่ได้เป็นผลผลิตของกำลังสอง เพราะฉะนั้น x เนี่ยสามารถเป็นได้ทุกอย่างเลย ดังนั้น โดเมน โดเมนจะใช้ dr ย่อนะคะ ก็คือ domain relation r ไม่ย่อมาจากความสัมพันธ์นะคะ จะเท่ากับจำนวนจริงนั่นเองค่ะ ตัว r ย่อมาจากจำนวนจริงก็คือเป็นจำนวนอะไรก็ได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะหา range นะคะ จะหา range ชื่อ อ่ะ การหา range คือเขาจะต้องการหาความเป็นไปได้ของ y อืม จะหาความเป็นไปได้ของ y เพราะฉะนั้นเราจะจัดรูป x เท่ากับเทอม y เพราะจะดูว่า เออ y เนี่ยสามารถเป็นหรือไม่สามารถเป็นอะไรได้บ้างนะคะ เป็นแบบคล้ายๆเบาะน้ำของ y เพื่อที่จะดูว่าเบาะน้ำใน y เนี้ยมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเลยนะคะ จากสมการ สี่ x ลบ สอง y เท่ากับ เก้า จะเริ่มมาจัดรูป สิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้ x อยู่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นตรงอะไรที่ติดกับ x เนี่ยเอาไว้ก่อน ที่อยู่ไกล x ที่สุดก็คือลบ สอง y ถูกไหมคะ เราก็จะย้ายลบ สอง y ไปทางนี้ก่อน ซึ่งลบ สอง y มันลบอยู่ เวลาย้ายมาก็ต้องย้ายมาบวกนะคะ กลายเป็น เก้า บวก สอง y จากนั้นก็จะย้าย สี่ ที่อยู่ใกล้ x ออกมานะคะ ซึ่ง สี่ คูณกับ x อยู่ เวลาจะย้ายมาก็ต้องย้ายมาหารนั่นเองค่ะ หาร สี่ นั่นเอง อ่ะ ตอนนี้เราก็จัดรูปเรียบร้อยแล้ว เป็น x เท่ากับเทอม y เห็นไหมคะ เป็นก้อนของสมการ เออ เป็นก้อนของพหุนามที่ที่มี y ติดอยู่นะคะ อืม จากเครื่องมือของเรานะคะ อันที่แล้ว เครื่องมือของเราคือ มีเศษส่วน มี root absolute แล้วก็กำลังสองใช่ไหมคะ ในข้อนี้เนี่ย จะเห็นว่า y ของเราเนี่ย ไม่ได้เป็น เอ่อผลผลิตของกำลังสองไม่ได้เป็นผลผลิตของรูทไม่ได้อยู่ในรูทรวมถึงไม่ได้เป็นตัวส่วนด้วย เป็นเศษส่วนก็จริงแต่เขาไม่ได้เป็นตัวส่วนไง เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย y ก็สามารถเป็นอะไรก็ได้นะคะ ดังนั้น range ของ y range เนี่ยนะคะก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนจริงคือสามารถเป็นอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองอ่าจบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ข้อสรุปว่าโดเมนก็คือจำนวนจริง range ก็คือจำนวนจริงนั่นเอง จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จากจากสมการนี้นะคะ เราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า สมการเชิงเส้นจะมีโดเมนเนี่ยนะคะ เป็นจำนวนจริง แล้วก็จะมี range เนี่ยเป็นจำนวนจริงเสมอ เสมอนะคะคำถามตึ้งๆคำถามตอนสุดท้ายสำหรับบางคนนะคะ สมการเชิงเส้นคืออะไรนะคะอ่ะดูรูปร่างลักษณะของสมการที่ที่ครูข้าวฟ่างเอามานะคะ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับ เก้า ดูสิ มันเป็นสมการเชิงเส้นยังไงคะ เพราะว่าตัวแปร x เนี่ยมันยกกำลังหนึ่งพอมันยกกำลังหนึ่งเขาก็เลยไม่เขียนไงคะ y เนี่ยก็ยกกำลังหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่ได้เขียนเหมือนกัน การที่ตัวแปรทั้งสองตัวทั้ง x ทั้ง y ยกกำลังหนึ่งเนี่ย เราจะถือว่าเขาเนี่ยเป็นสมการเชิงเส้นค่ะ ยกตัวอย่างสมการเชิงเส้นอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เช่น y เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ บวก เก้า อย่างนี้นะคะ หรือ x เท่ากับ สอง วาย บวก หนึ่งส่วนสาม อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมการเชิงเส้นเหมือนกัน เพราะว่า x ยกกำลังหนึ่ง y ก็ยกกำลังหนึ่งด้วย แบบนี้นะคะ ก็เป็นสมการเชิงเส้นเหมือนกันนะลูก อ่ะ ประมาณนี้ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอสมการเชิงเส้นนะคะ เราอาจจะไม่ต้องไปแสดงวิธีทำยาวๆที่เราทำมากว่า ห้าหก นาทีนั้นก็ได้ เราก็อาจจะสรุปได้เลยว่าโดเมนและเรนจ์สามารถเป็นอะไรก็ได้ค่ะ